เราใส่แว่นนี้เพราะคิดว่าจะออกมาดูเนิร์ดๆแต่ออกมาเหมือนอีป้าศาสตราจารย์ทรีลอนี่ในแฮร์รี่พอตเตอร์มากกว่า My dear you have the grim.
My dear, you have the grim.
Hi เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ส่วนเราก็สบายดีแก ฮะ อะไรนะ นาฬิกาใหม่เหรอ อุ้ย ใช่ ของแดเนียลวอลลิงตัน <laughs> It's so beautiful. ซื้อไหนเหรอ อ๋อ เข้าไปที่เว็บไซต์ Daniel Wellington ที่ลิงก์ description ด้านล่างนี้ ถ้าใส่โค้ด Atompakon ก็จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยละแกอ๋อโค้ดใช้ได้ถึงแค่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันสิบเจ็ด นะ โอเค ได้เวลาไปโรงเรียนละ ตอนนี้น้องๆอยู่ในช่วงเปิดเทอมใช่ไหม หรือเปล่า ฉันไม่รู้ฉันจำช่วงเวลานั้นไม่ได้แล้ว โอ้ my god ฉันแก่ เรารู้ว่าทุกคนไม่ enjoy กับช่วงเวลานี้ต้องตื่นไปเรียนตั้งแต่เช้า ไปนั่งเรียนทั้งวัน แล้วก็ไปเรียนพิเศษอีกตอนเย็น เสร็จแล้วก็มานั่งทำการบ้านถึงดึกดื่นให้กูเอาเวลาไหนไปมีความสุข อ๋อ วันหยุดไง วันหยุดไม่ได้กูก็ต้องเรียน เราก็เลยต้องมีการเตรียมพร้อมใช่ไหมนี่ฉันมีกระเป๋ามา วันนี้ขอเสนอ How to จัดกระเป๋าไปโรงเรียนค่ะ ชาดาน อ่ะเพลง ใช้ดินสอหรือปากกาแบบธรรมดา ถึงแม้ว่าเพื่อนๆเราจะมีปากกาที่สวยเก๋แค่ไหนก็ตาม อ๋อ นี่เหรอเราซื้อมาจากประเทศญี่ปุ่นนะดูสิมีโดนัทเล็กๆให้ด้วย อืมข้อนี้ต้องใช้สีเขียว เอ๊ะหรือสีเหลืองดีนะ อืมหรือสีชมพูดี ออยเลือกไม่ถูกเลย มีตั้งแปดสี อย่าไปสนใจ อย่าไปแคร์ เพราะในหนึ่งอาทิตย์ปากกาพวกนั้นก็จะ หอยปากกาโดนัทหายไปไหนอ่ะมึงเห็นปากกาแปดสีกูปะ ให้กูเขียนให้ไหม ถ้าคุณมียางลบน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็ แดกมาเลยค่ะ ก็นี่ดูสิทำเป็นรูปแฮมเบอร์เกอร์น่ารักจะตาย ของกินก็ต้องกินได้ปะ หรือมียางลบธรรมดาธรรมดาแบบนี้ ถอดปลอกออก แล้วก็จิ้มมัน จิ้มมัน จิ้มมันเพราะทุกคนก็ทำแบบนี้ ซื้อลิควิดมาใหม่ใช่ไหม เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์พร้อมแนบแผนที่เดินทางกลับบ้าน เพราะตั้งแต่วันที่คุณหยิบไปโรงเรียนวันแรก คุณจะไม่มีวันเห็นมันอีกเลยเฮ้ยแกยืมลิควิดหน่อยดิ ได้ บ้านกูนะตรงเนี้ย ซื้อสีไม้ก็อย่าลืมซื้อมีดคัตเตอร์มาด้วย <laughs> สายรุ้ง แกแกยืมสีหน่อยดิ ได้ thank you อ่ะ คืน ไม่เป็นไรไว้เพื่อนกัน ทำไมมึงไม่เรียงสีให้ตรงที่เดิม เคยถูกบังคับไม่ใช้สมุดลายเฉมๆเฉยๆใช่ไหม อี สมุดลายไทยเก็บสมุดเฉมๆนี้ยัดเข้ากระเป๋าเข้าที่เดิม อ้าวก็มันเป็นกฎทำอะไรได้อะเราสามารถซื้อสมุดเล่มน่ารักน่ารักมาใช้ได้แต่เขียนอะไรลงไปนะมันจะทำลายความมุ้งมิ้งน่ารักเหล่านี้พลอยแกเราซื้อสมุดมาใหม่ดูสิน่ารักมากเลยมีน้องแมวเต็มไปหมดเลย <laughs> เปิดเข้าไปปุ๊บก็จะมีชื่อของเราอยู่ ชีทกระดาษเต็มไปหมดเลยใช่ไหมลองพกนี่ลวดหนีบกระดาษพกพาง่ายพกพาสะดวกชึบแท้แดนหรือถ้าไม่มีก็ลองใช้นี่คลิปหนีบกระดาษค่ะ ทีนี้นะคะกระดาษก็จะไม่มีทางหลุดออกจากการหนีบค่ะ มีปากกาดินสอของใช้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะแนะนำให้ซื้อเนี่ยซองใส่ดินสอทีนี้เราก็จะสามารถเก็บปากกาดินสอเครื่องมือเครื่องใช้ที่มันสำคัญไว้กับตัวเราถึงแม้ว่าเพื่อนเราจะใช้กล่องดินสอไฮโซที่มีสองสามชั้นเหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์ก็ตาม
อันนี้มีกระเป๋าดินสอยางลบไม้บรรทัดแถมมาครบชุดด้วยล่ะ
เฮ้ยอีราชินีเอลซ่าอย่าเยอะ Let it go อย่าลืมซื้อหนังสือเตรียมสอบไว้อ่านนอกเวลาด้วยล่ะ เฮ้ยหนังสือนี่ดีจริงเลย ปากกาไฮไลท์เป็นสิ่งสำคัญในการทบทวนหนังสือนะฮะเอาไว้ไฮไลท์สิ่งสำคัญสำคัญ แล้วมันยังมี Post-it เอาไว้ short note แล้วก็คั่นหน้าสำคัญสำคัญด้วยนะ ว้าวสะดวกจริงๆเลย เพียงเท่านี้นะคะน้องๆก็จะมีกระเป๋าที่เตรียมพร้อมสำหรับการไปโรงเรียนแล้วค่ะ เรียนหนักจริงๆเลย โอเคทุกคนหวังว่าจะ enjoy กับคลิปบ้าบอนี้นะคะกดดูคลิปอื่นๆที่ด้านนี้เลยแล้วก็กดติดตามที่กลมๆด้านบนนี้นะแล้วเจอกันใหม่ See you later บ๊ายบาย.